ชุดเกมการศึกษา Finish the Pattern แบบรูปแสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูพี่ครีมนะคะ วันนี้คุณครูก็มีชุดเกมการศึกษาแบบรูปแสนสนุกมาให้เด็กๆได้ลงมือเล่นกัน แต่เอ๊ะเกมการศึกษาของครูนั้นจะมีลักษณะและวิธีการเล่นอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะมีอุปกรณ์มาให้และให้เด็กๆช่วยกันสังเกตว่าเราเห็นอะไร แล้วเราก็จะมาทายกันค่ะ ว่าเกมของคุณครูนั้นจะมีวิธีการเล่นเป็นอย่างไรอะค่ะ เด็กๆ เห็นอะไรในแผ่นเกมนี้บ้างเอ่ย
หัวใจ
มีหัวใจค่ะ หัวใจสีอะไรเอ่ย
สีชมพู
สีชมพู นอกจากหัวใจแล้วยังมีรูปภาพอะไรอีกคะ
ดาว
ดาว ดาวสีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมากค่ะ แล้วยังมีภาพอะไรคะ
สามเหลี่ยม สีแดง
สามเหลี่ยมสีแดง
วงกลมสีฟ้า
วงกลมสีฟ้านั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
สีม่วง สี่เหลี่ยม
และภาพสุดท้ายก็คือ สี่เหลี่ยมที่เป็นสีม่วงนั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกัน เด็กๆคิดว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย
อืม
ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก
วาดรูป
วาดรูป
ต่อจิ๊กซอว์
ต่อจิ๊กซอว์ค่ะ นอกจากที่เด็กๆจะได้เห็นรูปร่างเลขาคณิตแล้ว ยังมีช่องว่างข้างล่างไว้ตรงนี้ คุณครูนะคะก็จะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ อ่า อ่ะภาพแรกเรามาดูเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย
รูปดาวสีเหลือง
ดาว รูปดาวสีเหลือง อันนี้คืออะไรกันคะ
วงกลมแบน
วงรีอ๋อ วงกลมหรือที่เราเรียกกันว่า วงรีนั่นเอง เก่งมากค่ะน้องไมมิ้น น้องพิมก็เก่งเช่นเดียวกันค่ะ รูปภาพต่อไปคืออะไรเอ่ย
หัวใจ
หัวใจสี
ชมพ
สีชมูพู อ่า คุณครูก็จะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ ครูก็จะให้น้องไมมิ้นนะคะ หยิบสามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะ จากนั้นนำไปวางลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับภาพที่ครูกำหนดค่ะ เก่งมากค่ะน้องไมมิ้น ต่อไปคือรูปอะไรเอ่ย
วงกลมสีฟ้าค่ะ
วงกลมสีฟ้า อ่ะให้น้องพิมพ์หาวงกลมสีฟ้าของตนเองขึ้นมา
นี่ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ จากนั้นวางลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกับวงกลมสีฟ้าที่ครูกำหนด เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตนเองหน่อย เด็กๆคิดว่าเกมของคุณครูนั้นมีวิธีการเล่นเป็นอย่างไรคะ
อืมทำตาม
แบบ
แบบข้างบนนี้ค่ะ
อืมทำตามแบบภาพที่คุณครูกำหนดไว้ถูกต้องค่ะ เกมของครูในวันนี้นะคะก็คือเกมทำตามแบบรูปนั่นเองค่ะ โดยวันนี้คุณครูจะมีเกมให้น้องเล่นทั้งหมด สาม ด่านด้วยกัน ด่านแรกจะเป็นการที่ครูกำหนดภาพให้และให้เด็กๆเรียงภาพตามไปนะคะ เรามาสังเกตที่ภาพแรกกันเลย เริ่มจากทางซ้ายนะคะ อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย
เลมอนมะนาว
เลมอนหรือ รูปมะนาวนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ มีสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง ถัดมาคือภาพของ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มีสี
แด
สีแดง
ง
ภาพถัดมาค่ะ
มะนาวค่ะ
มะนาว สี
เหลือง
เหลือง ถัดมาอีกค่ะ
สตรอเบอรี
สตรอเบอ่รี่สี
แด
แดง อ่ะเรามาดูเริ่มจากทางซ้าย
ง
อ่ะครูจะให้เด็กๆบรรยายนะคะ ว่านี่คือผลไม้ชนิดใด อ่ะนี่คืออะไรเอ่ย
มะนาว
มะนา ว
สตรอเบอรี
สตรอเบอรี่
่
มะนา
มะนาว
วสตรอเบอรี่เด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรคะ
สตรอเบอรี่ มะนาวค่ะ
มะนาว อ่า ให้น้องพิมพ์หาลูกมะนาวค่ะ
อันนี้
อันนี้ อ่า วางลงในช่องถัดมาเลยค่ะ อ่า น้องไมมิ้น อ่า เรามาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มที่มะนาว สตรอเบอรี่ มะนาว
มะนา ว
สตรอเบอรี่ มะนาว
มะนาว
น้องไมมิ้นคิดว่าต่อไปจะคือรูปอะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
รูปสตรอเบอรี่ อ่า ให้น้องไมมิ้นหยิบรูปสตรอเบอรี่ของตนเองขึ้นมา วางไว้ในช่องสี่เหลี่ยม เก่งมากค่ะ เด็กๆ เข้าใจเกมนี้กันไหมเอ่ย
เข้าใจเหมือนอันที่แล้วไหมคะคุณครู
อ๋อ เมื่อสักครู่นะคะ จะเป็น จะเป็นแบบนี้ คุณครูจะกำหนดภาพมาให้จนสิ้นสุดเลย เด็กๆเพียงแค่นำภาพมาวางในช่องสี่เหลี่ยมจนจบแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็คือจะยากขึ้นมาหน่อย เด็กๆก็จะได้อ่านชนิดของผลไม้นะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆเติมช่องว่างต่อไปว่าต่อไปแล้วจะคือรูปอะไรนั่นเองค่ะ เด็กๆเข้าใจวิธีการเล่นของครูไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ และด่านสุดท้ายเลย ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆสร้างแพทเทิร์นหรือแบบรูปของตัวเองขึ้นมา อันนี้ครูจะให้เด็กๆได้ใช้ความคิดเปิดจินตนาการของเด็กๆ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการเล่นเกมสองด่านนี้ไป และเราก็จะมาสร้างแพทเทิร์นรูปภาพของตนเองเอง เด็กๆเข้าใจที่คุณครูอธิบายเกมไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจและลงมือทำได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
แน่นอนค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม คุณครูก็จะมาสร้างกฎกติกาในการเล่นเกมกับเด็กๆก่อน ด่านแรกที่เราจะไปเล่นนั้นก็คือ แบบรูปทำซ้ำนั่นเองค่ะ โดยจะให้เด็กๆสังเกตรูปนะคะ จากนั้นก็นำรูปภาพไปวางลงในกรอบให้ถูกต้อง ด่านที่สองก็คือ แบบรูปต่อเติมให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพจากนั้นให้คาดคะเนว่าต่อไปจะเป็นภาพอะไรนั่นเอง และด่านสุดท้ายคือการสร้างแบบรูปของตนเองขึ้นมานั่นเองค่ะ โดยครูจะมี กรอบว่างๆให้เด็กๆได้ต่อเติมภาพนำภาพมาวางไว้และสร้างเป็นแบบรูปของตนเองนั่นเอง เมื่อเด็กเล่นเกมแต่ละด่านเสร็จแล้วเด็กๆต้อง นำภาพนั้นเก็บลงในกล่องให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปเล่นเกมด่านใหม่นะคะ เด็กๆเข้าใจกติกากันไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
เด็กๆจะทำได้ไหมเอ่ย
ทำได้ค่ะ
ทำได้ไหม ทำได้อ่ะดังนั้นเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เอาเลย
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกม เด็กๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ
สนุกค่ะ
สนุก
อืมน้องพิมพ์และน้องไมมินรู้สึกสนุก ระหว่างที่เล่นเกมนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมคะ
บัตรภาพคงไม่พอ
บัตรภาพคุณครูไม่พอ
หาไม่เจอ
หาภาพไม่เจอบ้าง อ่าแล้วน้องไมมินและน้องพิมพ์แก้ไขปัญหานั้นอย่างไรคะ
หาใหม่
หาภาพบัตรที่มีและน้องไมมิน
หาใหม่ค่ะ
หาใหม่เก่งมากค่ะ วันนี้ เราก็ได้สร้างแบบรูปของตนเองขึ้นมา คุณครูก็อยากให้น้องพิมพ์และน้องไมมินนั้น ได้นำเสนอแบบรูปของตนเองขึ้นมานะคะ เริ่มจากน้องพิมพ์ก่อนเลย อ่าเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ น้องพิมพ์ใช้เกณฑ์อะไรในการจัดแบบรูปของตนเองขึ้นมาคะ
แถวแรกหนูเอาเป็นผลไม้ที่ชอบค่ะ
อืมเป็นผลไม้ที่ชอบ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีกล้วยแล้วก็ลูกแพรค่ะ
กล้วยและลูกแพรนะคะ อ่า น้องไมมิ้น เรามาร่วมกันสังเกตนะคะ น้องพิมพ์นั้นจัดแบบรูปเรียงรูปภาพอย่างไรบ้างเอ่ย เริ่มต้นที่
กล้วย
กล้วย ลูกที่สอง
ลูกแพร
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 กล้วย
กล้วย
กล้วย ลูกแพร
ลูกแพร
ลูก
ลูกแพร
อ่า แล้วแถวที่สองล่ะคะ น้องพิมพ์ใช้อะไรในการจัดแบบรูปอีกคะ
ใช้รูปทรงกับกับผลไม้ค่ะ
อืม รูปทรงกับผลไม้เริ่มมามีสองอย่างแล้วใช่ไหมคะ อ่า โดยจัดรูปแรกเป็น
สามเหล่ยม
สามเหีลี่ยม ถัดไปแตงโม
แตงโม สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
แตงโม
แตงโมและภาพสุดท้ายคืออะไรคะน้องไมมิ้น
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องไมมิ้นนั้นจัดแบบรูปแบบอย่างไรบ้างคะ อ่า น้องไมมิ้นลองนำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ข้างบนนี้มีหัวใจกับดาวค่ะ ก็เรียงเป็นหัวใจ
หัวใจ
ดาว
ดาว
หัวใจ
หัวใจ
ดาว
ดาว
หัวใจ
หัวใจแล้วก็ดาวเก่งมากค่ะน้องไมมิ้น
ดาว
และแถวที่สองล่ะคะ
แถวที่สองมีสามสีค่ะ มีวงกลมสีฟ้า
วงกลมสีฟ้า
แล้วก็วงรีสีส้ม
วงรีสีส้ม
แล้วก็สี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน
สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ อ่า ต่อไปลูก
วงกลมสีฟ้า
วงกลมสีฟ้า
วงรีสีส้ม
วงรีสีส้ม
ท้ายเป็นข้าวหลามตัดสีน้ำเงินค่ะ
อู้ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินเก่งมากค่ะน้องไมมิ้น วันนี้นอกจากรู้สึกสนุกแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างเอ่ย วันนี้คุณครูเอาภาพอะไรมาให้เด็กๆได้ชม
ผลไม้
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 นอกจากผลไม้แล้วมีอะไรอีก
สี
มีสีเกี่ยวกับสีใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไรเอ่ย
สีส้ม
สีส้ม
สีส้มเป็นลักษณะของรูปร่าง
วง
วงรี
วงรีเก่งมากค่ะ นอกจากนี้แล้ว
รูปทรง
รูปทรงต่างๆเก่งมากค่ะ
ต่าง
วันนี้คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเด็กๆจะได้รับทั้งความรู้และความสนุก ครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะคุณครู
ย